สำหรับน้องม.ต้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งม.3 โจทย์แบบนี้ พี่ป๊อปถือว่าเป็นโจทย์สำคัญและก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับ เขาบอกว่าถ้า x บวก1ส่วน x มีค่าเท่ากับ 2 แล้ว x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็ต้องบอกว่าโจทย์แบบนี้จริงๆมันทำได้หลายแบบ พี่ป๊อปจะทำแบบนี้ให้น้องๆดูละกันนะครับ อ่ะเรามาดูที่คำถามก่อนว่าคำถามนะครับเขาอยากได้หน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3แบบนี้ ถ้าพี่ป๊อปแยกตัวประกอบตัวนี้ออกมาเป็นดูนะ หน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3ถ้าพี่ป๊อปแยกเป็นหน้าบวกหลัง นี่หน้าบวกหลัง ครับ สูตรก็คือหน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้ากำลังสองลบ หน้าหลัง หน้าหลังคูณกัน x ตัดกับ x ข้างล่างตัดตัดก็ได้1ก็เป็นลบ1ครับบวกหลังกำลังสองก็คือตัวนี้ อีกรอบนะ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามสูตรพหุนามคือหน้าบวกหลัง ครับคูณด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าหลังหน้าหลังคือคูณกันตัดตัดได้ลบ1บวกหลังกำลังสองครับซึ่งน้องๆสังเกตไหมว่าเจ้า x บวก1ส่วน x นะครับโจทย์ให้มาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ2หนูก็จับเสียบเข้ามาใช่ไหมได้2ครับ อ่ะโอเค ตัวเนี้ยตอนนี้หนูเคลียร์แล้วแปลว่าตัวที่หนูไม่รู้ก็คือตัวหลังใช่ไหมครับอ่ะตัวนี้หนูได้2คราวนี้จาก x บวก1ส่วน x เท่ากับ2ครับดูนะโจทย์อยากได้ตัวนี้ พี่ป๊อปทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ นี่ ครับดูนะ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังหน้าหลังก็เหมือนเดิมหน้าหลังตัดตัด ก็บวก2บวกหลังกำลังสองก็คือตัวนี้เท่ากับ4ใช่ไหมครับเท่ากับ4ครับ ก็ถ้าเราอยากได้เฉพาะ x กำลังสองบวก1ส่วน x กำลังสอง2ตัวนี้ก็ย้ายไปลบครับ พี่ป๊อปก็เลยจะได้เป็น x กำลังสองบวก1ส่วน x กำลังสองเท่ากับครับย้าย2ไปลบ4ลบด้วย2ก็เหลือ2ครับพี่ป๊อปก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปเติม ข้างบนครับก็จะกลายเป็น 2ลบด้วย1ครับทำไมคือ2ลบด้วย1เพราะว่าตัวนี้ คือ2นะครับคือ2แล้วก็ลบด้วย1ครับคือตัวนี้ครับฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ2ครับผมตอบ2นะโจทย์แบบนี้ขอร้องช่วยทำให้เป็นนะสำหรับเด็กม.3 ใครอยากสอบเข้าม.4 บังคับครับโจทย์ข้อนี้ต้องทำให้เป็นโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ